สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีพัสดุจากร้านนี้มานะ สั่งนะ เล็บทุเรศหน่อยนะ ไม่ได้ซื้อยางล้างเล็บมา อันนี้นะคะ จำไม่ได้เหมือนกันนะ สั่งอะไรไป เพราะว่านานแล้ว นี่นะ เป็นโพนี่นะคะ น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ แล้วมี EMS ด้วยส่งแบบ EMS นะคะ เดี๋ยวไปตัดกันเลย ก็ตื่นเต้นมากๆ คือตอนแรกก็ยังงงอยู่ว่าสั่งอะไรไปเราลืมไปแล้ว พอเปิดดูในไลน์ก็จำได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่บอกนะว่าสั่งอะไรไป ให้เซอร์ไพรส์เอาเองนะคะ ตัดกัน ก็โดนของอ่ะ พี่เขาแม็กให้อย่างดี ก็เดี๋ยวจะตัดไปแล้วก็เดี๋ยวแม็กด้วย เดี๋ยวจะไปบอกในไลน์จ้า แต่ว่ายังไม่บอกตอนนี้ค่ะ รีวิวก่อน ดูของแถมก่อนนะคะ วิน่ารักอะของแถมเป็นสติ๊กนะคะ กับเดโคเทปลายเห็ดนะคะ น่ารักมากครับคุณนะคะ เฮ้ย ใหญ่กว่าที่คิดอะ เฮ้ย สโลว์ด้วย หักได้ ก็จะเป็นแท็กนะคะ ที่ห้อยนะ แล้วก็นี่ค่ะ สโลว์นุ่มมากอะ น่ารักอะ หักได้นะ เราสั่งสีอ่อนมา เก็บตังค์ซื้อสีเข้มอยู่ น่ารักมากๆเลย ที่สุดอะ ที่สุดเลย ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวจะเก็บซองเอาไว้นะคะ โอ้น่ารักอะ ก็พี่เซย่าเพิ่งส่งของให้วันนี้ก็น่าจะได้เมื่อวันเสาร์นะคะ วันนี้วันพฤหัสได้ ก็แสดงว่าเขาต้องส่งให้วันไหนหรือว่าเขาส่งเราก็มาส่งเลย น่ารักที่สุด แบบเป็นรอยกัด โอ้ยสโลว์ว้าย ตื่นเต้น ก็ชิ้นนี้ไม่รักไม่ขายเลย เอฟทุเรศก็ขอโทษด้วยนะ คือตอนแรกมา คือยังงงอยู่ทำไมซองมันเล็กๆ นึกว่าเป็นของ นึกว่าของร้านพี่เซย่า เพราะบ้านพี่เซย่าอยู่ใกล้บ้านเรามาก มากเลย บ้านพี่เซย่าอยู่ตรงเซนต์หลุยส์ไง บ้านเราก็อยู่ตรงพระราม3 no defect เลยนะ แต่ถ้ามี defect ก็ไม่เป็นไร อยากได้ เฮ้ย ตื่นเต้นนะ ขอบคุณสำหรับของแถมนะคะ ก็ ดูกัน แถม ก็มีร้านที่เจียงใหม่นะเจ้า ก็มีร้านที่เจียงใหม่นะจ๊ะเขาบอกจะแถมมา <gasps> โอ้ยน่ารัก มี3แถบนะคะ มีสปังบ๊อบ มีเป็ดเดอร์ดักนะคะ แล้วก็เป็นสติชนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บซองเอาไว้หมดเลย นี่นะ เก็บซองไว้หนึ่งนะ จะไม่ทิ้งนะคะ อยากรู้ส่งให้วันไหนอะ ทำไมถึงเร็วจัง นี่นะคะ IG กับ LINE ก็เข้าแอดกันเข้าไปได้นะคะ นี่นะ แอดเข้าไปเลย นี่คือชื่อร้านใน IG ไปแอดกันเยอะๆนะ ร้านนี้ขายถูกเวอร์เพิ่งจะสั่งหมีภูเป็นหมีภูมานะ แต่ยังไม่ได้โอนเงินไหม โอ้ยน่ารักที่สุด มันหักได้อะนุ่มด้วย และมันแคร็กเวอร์ นะ ก็ดู deco tape กัน deco tape ลายเห็นน่ารัก ขอบคุณนะคะ ก็แม่ดูหนังยังไงก็ไม่คิดว่าจะมีมาวันนี้ ก็ดูหนังอยู่แล้วแม่โทรมาแล้วเราก็ไม่ได้ยิน แล้วแม่บอกว่าวันนี้มีพัสดุมาส่งก็ วิ่งลงไปเอา แล้วก็วิ่งขึ้นมาอัดวิดีโอเลยนะ แท็ก โอ้ย แข็งไม่ค่อยแข็งเลย นิ่มๆแท็ก ไม่เป็นไร ชอบ ไม่แค่แท็ก แค่สกุชี่ กลิ่นมันเหมือนแบบอะไรตัวอะไร เหมือนเคยได้ดมกลิ่นแบบนี้มา กลิ่นเหมือนตัวนี้ มีแขวกแล้ว ก็ซื้อ คือมันใหญ่มากเลยนะ มันใหญ่กว่าที่เราแบบคิดอะตอนแรกคิดว่ามันจะอันเล็กๆประมาณแบบยังไงอะ มันเท่าของหอมสีจันทร์เลยอะถ้าใครมีกระปุกหอมสีจันทร์ก็จะรู้มันเท่ากับ ตัวฝามันเลยนะคะ หนาก็ประมาณ หนาประมาณแบบ ก็ดูกันเอาเองแล้วกัน แต่มันเท่ากันเลย โอ้ my god ดีใจเฟ่อๆเลย คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวน่าจะมีพัสดุมาอีกวันเสาร์นะคะ และพี่แฟนไม่รู้ว่าจะส่งให้วันไหน นะคะ ถ้าจะไม่ได้แล้วว่าสั่งแบบ ถ้าเป็น EMS อะจะได้วันนี้ เอ้ย ได้วันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้ แต่ว่าอันนี้น่าจะส่งให้เมื่อวานอะ พี่หมิวนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่น่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดๆเลย ชอบอ่ะ ชอบ Little ชอบมาโพนี่อ่ะ ติด น่าจะเขียนคำว่า EMS แหละมั้ง เพราะว่ามีคำว่า MS ด้วย มีตรงเนี่ย MS แล้วก็มีโพนี่นะคะ โอ้ยดีใจอ่ะ ได้แล้วอ่ะ ที่จริงอันนี้สั่งมานานแล้วนะ สั่งก่อนสงกรานต์แต่ว่าก็โอนเงินไม่ช้าก็เลยได้วันนี้ ที่จริงก็ได้ก่อนสงกรานต์แหละ แคปเวอร์ ก็ไปกันนะคะ บ๊ายบาย คลิปนานหน่อยนะ เพราะมีแค่ซองเดียวก็นานมากแล้วนะ ก็บ๊ายบายนะคะ